การดำเนินการเรื่องของธนาคารกองทุนขยะของอบต.กุตเพชรครับก็ดำเนินการมาตั้งแต่ปี สองพันหกสิบ นะครับที่ผ่านมาก็ประสบความสำเร็จครับเป็นไปด้วยความเรียบร้อยแล้วก็เป็นไปตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ทุกประการนะครับ
โครงการธนาคารขยะของเราที่ได้เห็นอยู่ทุกวันนี้นะครับ ปัจจุบันนะครับมีสมาชิกทั้งหมด หกร้อยเจ็ดสิบแปด ครัวเรือนนะครับ แล้วก็มีทุนในการมอบให้กับผู้เสียชีวิตในการทำฌาปนกิจนะครับ เป็นจำนวนเงิน หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยแปดสิบ บาทต่อครอบครัวครับผม
ขยะนี่คือชาวบ้านนะครับจะทำการคัดแยกก่อนที่จะนำมาขายนะครับ ผลประโยชน์ที่ได้รับนะครับ ก็เราจะได้เงินก็ต่อเมื่อสมาชิกในครัวเรือนนะครับ มีการเสียชีวิตนะครับ เวลาเราขายไปเราก็จะสะสมไปเรื่อยๆนะครับ เอาไว้ช่วยเหลือนะครับ เวลามีบุคคลในครัวเรือนนะครับ ที่เสียชีวิตไปนะครับ
ซึ่งปัจจัยในความสำเร็จที่สำคัญเลยอันดับแรกเป็นนโยบายของผู้บริหาร ซึ่งทราบมาว่าท่านนายกศิวพรเพชรณรงค์ท่านให้ความสำคัญและเป็นงานหลักในการที่จะเชื่อมประสานทุกภาคส่วนเข้ามาเป็นเครือข่ายว่าจะเป็นภาครัฐรัฐวิสาหกิจหมู่บ้านชุมชนตลอดจนอาสาสมัครโดยเฉพาะอย่างยิ่งอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลกและที่สำคัญเกิดจากความร่วมมือร่วมใจของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ที่ได้ตระหนักรู้และให้ความสำคัญในการคัดแยกขยะต้นทางขยะในครัวเรือนโดยใช้หลักการ สาม อาร์ ใช้น้อยใช้ซ้ำและนำกลับมาใช้ใหม่เพื่อลดปริมาณขยะในพื้นที่และที่ขาดไม่ได้ในเรื่องของงบประมาณซึ่งทางองค์การบริหารส่วนตำบลกุตเพชรก็จะคอยสนับสนุนในเรื่องงบประมาณโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องการให้ความรู้แก่ประชาชนในการคัดแยกขยะและการเพิ่มมูลค่าของขยะรีไซเคิลเมื่อเกิดความสำเร็จในระดับที่น่าพอใจการนำไปประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้เพื่อขยายเครือข่ายทั้งในพื้นที่และก็เพื่อเป็นต้นแบบให้กับพื้นที่ข้างเคียงในการดำเนินการเพื่อเป็นแนวทางไปสู่การปฏิบัติในพื้นที่ต่างๆและประการสุดท้ายในเรื่องของเจ้าหน้าที่ระดับผู้ปฏิบัติก็มีความตั้งใจเป็นตัวแทนและประสานการปฏิบัติกับกลุ่มองค์กรต่างๆในพื้นที่เพื่อก่อให้เกิดความสำเร็จในเรื่องของขยะรีไซเคิลที่มีปริมาณถึง สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของขยะแต่ละพื้นที่ถ้าเราสามารถบริหารจัดการขยะรีไซเคิลนี้ได้ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของที่ให้ออกจากในระบบไปได้ก็จะเป็นการแบ่งเบาภาระในการจัดเก็บและการบริหารจัดการขยะขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสำหรับกลไกในการสนับสนุนการขับเคลื่อนโครงการขยะให้เกิดความยั่งยืนหลังจากนี้ก็คงต้องมีการดำเนินการอย่างใกล้ชิดและต่อเนื่องและก็ส่งเสริมบทบาทผู้นำหมู่บ้านชุมชนอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลกรวมถึงที่สำคัญพี่น้องประชาชนในพื้นที่เข้ามามีส่วนร่วมในโครงการธนาคารขยะรวมทั้งจะให้ทราบถึงเรื่องของเงินสวัสดิการและที่สำคัญคือการรักษาสิ่งแวดล้อมและส่งเสริมคุณภาพชีวิตให้กับประชาชนในพื้นที่ทุกช่วงวัยในโอกาสต่อๆไป
อำเภอลำสนธิเรานะครับก็ได้ดำเนินการจัดทำธนาคารขยะนะครับกันครบทุกแห่งนะครับ ซึ่งก็เป็นไปตามนโยบายของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนะครับ วันนี้ก็มาได้ถ่ายทำธนาคารต้นแบบของอำเภอลำสนธินะครับ เป็นอบตกุดตะเพชรนะครับ ซึ่งมีการบริหารจัดการที่ดีนะครับ ก็ถือว่าได้เป็นต้นแบบให้กับอำเภอของเรานะครับ